ลมจุกอกจุกแน่นลิ้นปี่จนหายใจไม่ได้เลยคิดว่าจะตายแล้วดีคืนดีลมก็ขึ้นมาทำให้กลืนลำบากเหมือนมีก้อนตรงคอเหมือนมีก้อนตรงหน้าอกลมเจ็บเสียดทั้งชายโครงซ้ายบางทีก็เป็นชายโครงขวาบางทีก็มีลมมวนโครกครากอยู่ในท้องตื่นเช้ามาเนี่ยเป็นแล้วพอตกเย็นกินอะไรนิดหน่อยอ้าวเกิดลมเกิดแก๊สลมพัดขึ้นมาโอ้แสบร้อนท้องอีกอาการปวดตึงมึนหัวหัวชาชามือชาชาพอไปหาหมอตรวจนะไม่เจออะไรปกติแล้วหมอก็โยนยาลดกรดมาให้กินที่มีอาการเหล่านี้อยู่แล้วอยากเข้าใจว่ากูเป็นอะไรเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบนะครับขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้ยาวแน่ครับแล้วคลิปนี้จะเป็นการอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนหรือเปล่าหรือว่าเรียกว่าแพนิคหรือเรียกว่าลำไส้แปรปรวนหรือฉันเป็นอะไรกันแน่นั้นคลิปนี้เลือกคนดูนะครับใครที่วาระเอื้อถึงอ่ะคุณจะตั้งใจดูและพยายามทำความเข้าใจกับมันแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยแม่งพูดเยอะคลิปยาวขี้เกียจดูไม่บอกมาสักทีว่าต้องกินยาอะไรดีเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเลยครับไม่ว่าจะอาการจุกแน่นมีลมเสียดอกแสบอกแสบท้องลมโครกครากหรือมีอาการลมเสียดเบียดตัวอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลน่ะคุณไม่ต้องไปพยายามจะจำกัดความว่าฉันเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเป็นลำไส้แปรปรวนหรือเป็นแพนิคอะไรก็ตามนะครับ มันคือปัญหาของระบบย่อยที่อ่อนแอหมายของคำว่าระบบย่อยอ่อนแอคือสิ่งที่คุณรับเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้ายก็ตามนะคุณรับเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายเอาไปใช้ได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันย่อยไม่ได้นะไอ้ส่วนที่ย่อยไม่ได้เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้จุลินทรีย์ในการกำจัดมันนะทั้งจุลินทรีย์ดีและไม่ดีทีนี้ถ้าเกิดมันมีปริมาณของเสียหรือของตกค้างมากๆเนี่ย จุลินทรีย์ที่ดีของเรามันจะเริ่มลดปริมาณลงครับจุลินทรีย์ไม่ดีมันจะเริ่มมากขึ้นซึ่งจุลินทรีย์ไม่ดีเนี่ยพอเวลามันมันทำลายอาหารเนาะมันจะทำให้เกิดแก๊สร้อนขึ้นมาถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคุณนึกถึงหมาเน่าอ่ะที่มันแบบมันอืดแล้วมันบวมเป่งๆนั่นแหละในแก๊สร้อนเหม็นๆของมันน่ะมันคือเกิดจากการที่จุลินทรีย์มันไปย่อยสลายสารอาหารที่มันตกค้างของเรานี่แหละฉะนั้นอ่ะคนกลุ่มนี้ช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีลมเยอะเริ่มจากตดเยอะเริ่มจากเรอบ่อยแล้วมันจะเหม็นด้วยนะจะตดเหม็นจะเรอเยอะเรอเปรี้ยวต่างๆแล้วก็เริ่มมีกลิ่นปากกลิ่นตัวมาเอาเวลาที่ระบบย่อยมันอ่อนกำลังเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟย่อยมันหย่อนเนาะพอเวลาไฟมันหย่อนเนี่ยมันจะไม่มีไฟมาคอยกดลมครับโดยปกติแล้วลมเนี่ยมันจะเคลื่อนจากบนลงล่างนะถ้าเกิดคนที่มีไฟเนี่ยลมมันจะถูกกดลงล่างแต่ถ้าเกิดมันไม่มีไฟคอยกดเนี่ยลมมันจะตีขึ้นครับคุณก็จะเริ่มเรอเยอะขึ้นกินอะไรไปนิดหน่อยก็เรอกินน้ำแค่หนึ่งแก้วเนี่ยน้ำไปดับไฟฟึ่มเกิดลมขึ้นมาทันที วันดีคืนดีเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานอยู่กับที่ทำงานอยู่ในที่เย็นใช้สมองเยอะมีความตึงเครียดไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัวอยู่กับที่นานๆกำลังกายก็ไม่ค่อยออกแล้วก็ยังไม่ค่อยผ่อนคลายร่างกายอีก มันจะมีอาการเกร็งตึงครับคนกลุ่มนี้มันจะมีอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดตึงคอบ่าไหล่ร่วมด้วยใช่ไหมแล้วคุณจะชอบกลั้นหายใจคนกลุ่มนี้พอคุณชอบกลั้นหายใจแล้วก็มันจะมีการรัดตึงของช่วงแกนกลางร่างกายโดยเฉพาะตรงหูรูดเนี่ย ลมมันออกไม่ได้ละ พอลมออกไม่ได้ครับลมมันตีขึ้นมันหาทางไม่ได้มันก็จะกระทุ้งตรงเนี้ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกเสียดเจ็บตรงลิ้นปี่ทีนี้เนี่ยธรรมชาติของลมคือกูต้องไปทุกที่ทุกทางกูต้องหาทางออกพอมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฉันไปไหนได้อ้าวฉันเบียดเสียดนะครับบางคนก็จะมีอาการหายใจไม่อิ่มหายใจได้ไม่ลึกเสียดทำให้ใจวิวนะเสียดตรงชายโครงบ้างเสียดหลังบางคนจะมีอาการเขาเรียกว่าลมเจ็บทะลุหลังเออมันจะเจ็บมากเลยนะบางคนก็เจ็บเนื้อตามเนื้อตามตัวลมเบียดทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีเลือดไหลเวียนขึ้นสมองไม่ดีทำให้คุณอาการมีอาการชาชามึนๆเพลียๆทำให้มีอาการเกร็งตึงยิ่งทำให้อาการปวดตึงคอบ่าไหล่ยิ่งประทุมากขึ้นพอเวลาลมมันขึ้นไปไอ้เลือดมันขึ้นไปเนี่ย มันขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บมันลงลงไม่ได้เพราะมีการอั้นเลือดคาอยู่ในสมองเส้นเลือดขยายโดนเส้นประสาทคุณมีอาการปวดหัวไมเกรนตามมาอีกแล้วโดยคนปกติเนี่ย มันจะใช้เวลาในการย่อยอาหารสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงโดยปกตินะแต่ถ้าเกิดคนที่ระบบย่อยอ่อนแอเนี่ยมันใช้เวลามากกว่านั้นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ทีเนี้ยอาหารที่มันยังย่อยไม่สมบูรณ์ยังอยู่ในกระเพาะนานเกินไปเนี่ยนะแล้วมันประกอบกับลมที่มันพยายามตีขึ้นพอลมมันตีขึ้นมาปุ๊บมันเจอกับกรดมันเจอกับอาหารที่มันย่อยไม่สมบูรณ์มันก็พัดเอาขึ้นมาด้วยไง มันก็ทำให้คุณเรอออกมามีมีเหมือนกับอาหารจะออกมาด้วยบางคนก็อ้วกเลยนะหรือบางคนก็พัดเอากรดขึ้นมาแสบร้อนท้องคุณก็เรียกอาการเหล่านี้ว่ากรดไหลย้อนมันมาจากลมทั้งนั้นเลยซึ่งมันมาจากการที่ย่อยไม่สมบูรณ์แล้วทำให้สมดุลของลำไส้มันเสียใช่ไหมและพอเวลาสมดุลของลำไส้มันเสียเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณมีการติดเชื้อที่ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าปริมาณเชื้อที่ไม่ดีในในในร่างกายของคุณในลำไส้ของคุณส่วนใหญ่มันคือเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดการอักเสบอย่างเช่น H. pylori คุณก็จะมีอาการแสบกระเพาะมากๆมีอาการเป็นแผลมีการอักเสบในกระเพาะคุณก็เป็นโรคกระเพาะตามมาอีกไงแล้วพอมันประกอบกับการที่คุณใช้สมองเยอะตึงเครียดหรือว่านอนน้อยใช้ร่างกายแบบผิดธรรมชาติเหล่านี้นะครับด้วยสภาวะที่ตึงเครียดเนี่ยมันไปลงที่สมองใช่ไหมร่างกายของเราสมองส่วนที่สองของร่างกายคือลำไส้ฉะนั้นถ้าเกิดสมองมันคิดยังไงลำไส้เป็นแบบนั้นมันขาดสมดุลของจุลินทรีย์อยู่แล้วแล้วเราก็ตึงเครียดอีกฉะนั้นน่ะท้องไส้มันจะปั่นป่วนมากๆเลยจะเกิดลมเกิดแก๊สการบีบรัดของลำไส้ก็จะไม่เป็นปกติบางทีคุณก็ถ่ายเหลวบางทีคุณก็ถ่ายแข็งหรือว่าบางทีคุณก็จะมีลมมวลโคกคากวิ่งเหมือนเหมือนหนูวิ่งอยู่ในท้องอ่ะอันนั้นก็คืออาการลำไส้แปรปรวน มันไม่จบเท่านั้นนะ คือเวลาที่ระบบย่อยมันอ่อนแอไปแล้วแล้วพอลำไส้มันเสียสมดุลแล้วจุลินทรีย์ไม่ดีมันมีเยอะใช่ไหมคราวนี้มันจะขาดตัวป้องกันขาดทหารด่านหน้านะครับนั่นก็คือพวกโปรไบโอติกพอเวลามันขาดโปรไบโอติกเนี่ยแล้วมันมีจุลินทรีย์ไม่ดีมาเยอะนะครับยิ่งมีการสะสมของแก๊สร้อนของของเสียเนี่ยมันจะทำให้ลำไส้ของเรามันมีรูเล็กๆเขาเรียกว่าอาการลำไส้รั่วพอมันมีอาการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นของที่ดีหรือไม่ดีนะครับที่มันเข้ามาทางลำไส้เนี่ยมันหลุดเข้าระบบเลือดหมดเลยพอมันหลุดเข้าระบบเลือดครับมันมากระตุ้นภูมิครับมันจะทำให้ภูมิของคุณถูกกระตุ้นแบบพร่ำเพรื่อ ทีนี้พอเวลาที่ภูมิมันถูกกระตุ้นมาแบบ มากเกินไปใช่ป่ะมันจะทำให้มีของเสียอยู่ในเลือดเยอะร่างกายจะเริ่มรู้สึกปั่นป่วนเพราะว่ามันเหมือนกับร่างกายของเรามันมีมีโจรผู้ร้ายมีข้าศึกเข้ามาตลอดเวลามันต้องมีสงครามตลอดเวลาร่างกายคุณก็จะเริ่มร้อนขึ้นเริ่มมีการอักเสบง่ายๆพอมันมีของเสียมามากขึ้นของเสียหาทางออกไม่ได้คุณเริ่มอุจจาระไม่ดีคุณดื่มน้ำไม่พอปัสสาวะไม่ดีเหงื่อไม่ค่อยออกของเสียหาทางออกไม่ได้ครับไปไหนล่ะออกทางผิวคุณก็จะมีอาการผื่นคันเป็นลมพิษเป็นสะเก็ดเงินไปเกาะตามส่วนของเสียไปเกาะตามส่วนต่างๆทำให้คุณเป็นไซนัสเป็นทอนซิลเป็นภูมิแพ้หรือมีอาการอักเสบตามอวัยวะต่างๆและอวัยวะที่คอยกำจัดของเสียร่างกายของเราครับหัวใจหลักเลยคือตับ และก็ไตตับเป็นหัวใจหลักในการที่จะช่วยเอ่อนอกจากจะช่วยขับของเสียแล้วนะช่วยจ่ายพลังงานด้วยและที่สำคัญเขาช่วยสร้างฮอร์โมนด้วย พอมันมีของเสียเข้ามาอยู่เยอะแล้วเราประกอบกับทำพฤติกรรมที่มันทำลายตับทำลายไตของเรา ตับทำงานหนักเกินไป คราวนี้มันไม่ใช่แค่การกำจัดของเสียแล้วการจ่ายพลังงานคุณก็จะไม่ค่อยดีการดูสมดุลของพวกไขมันในร่างกายคุณก็จะไม่ค่อยดีนะและที่สำคัญครับการสร้างฮอร์โมนของคุณจะไม่ค่อยดีคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะผู้หญิงนะจะมีปัญหาเรื่องมดลูกรังไข่เรื่องประจำเดือนตามมาอีกถ้าเกิดในผู้ชายก็จะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากมันไม่จบเท่านั้น ร่างกายของเราเนี่ยพอเวลาที่มันมีอะไรที่มันแปลกปลอมและไม่เป็นธรรมชาตินะครับเขาจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วมันจะเริ่มเข้ารู้สึกเอ่อมันมันจะเริ่มเข้าสู่สภาวะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะ ทีเนี้ย ในจุดอะไรที่มันทำให้ร่างกายต้องต่อสู้ดิ้นรนบ้างอ่ะอย่างแรกการที่เราใช้ร่างกายผิดประเภทไม่ว่าจะเป็นการที่แบบนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาใช้ร่างกายไม่ตามธรรมชาติของเขาหรือใช้สมองมากเกินไปใช้ร่างกายมากเกินไปใช้มันไม่สมดุลนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเอาของเสียเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มันแย่ๆนะครับพวกไขมันพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกสารเคมีพวกของปรุงรสเยอะๆรวมไปถึงการที่เรากินพวกอาหารเสริมหรือพวกสารเคมีพวกยาเยอะๆเกินไป น้ำก็ได้รับมาน้อยสารอาหารตอนนี้ระบบย่อยคุณไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมสารอาหารมันได้น้อยอยู่แล้ว พอมันไม่มีพอสารอาหารมันได้น้อยการสร้างเลือดก็ได้น้อยลงเลือดเราเอาไปซ่อมแซมตามส่วนต่างๆมันก็ไม่มีอะไรในการที่จะซ่อมแซมแล้วมันยังมีของเสียเข้ามาเยอะอีกฉะนั้นในเลือดของคุณนะแทนที่จะเป็นน้ำที่มันมีปุ๋ยที่ดีๆนะครับมันจะกลายเป็นน้ำคลำเป็นน้ำโคลนเป็นน้ำเสียแล้วไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆร่างกายเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกแล้วการที่คุณเอาจิตออกข้างนอกใช้สมองเยอะเกินไปใช้ร่างกายผิดประเภทสังเกตดูทุกคนคุณลืมหายใจ นั่นสะท้อนให้ถึงออกซิเจนที่มันจะน้อยลงเห็นไหม ออกซิเจนน้อย ร่างกายใช้ผิดประเภทในเลือดไม่ดีสารอาหารไม่พอมันล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ร่างกายเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้มนุษย์คนนี้มันจะมันจะตายหรือเปล่าวะ มันสุ่มเสี่ยงต่อการตายมากเลยร่างกายจะต้องรู้สึกกระตุ้นดิ้นรนครับพอเวลาเข้าสู่สภาวะแบบนี้สมองมันจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราเอาตัวรอดนั่นคือฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะออกมาเยอะออกมามากเกินความจำเป็นคุณจะมีความวิตกกังวลกับทุกๆสิ่งซึ่งอาการเหล่านั้นเขาเรียกว่าแพนิค แล้วพอมันเป็นแพนิคมากๆขึ้นใช่ไหม ไอฮอร์โมนที่มันจะคอยคัดง้างฮอร์โมนไอฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ทำให้เรารู้สึกเอ่อเอาตัวรอดเนี่ยนะครับเขาจะเรียกฮอร์โมนเซโรโทนินฮอร์โมนเซโรโทนินคือฮอร์โมนที่ทำให้เรามีความสุขสงบผ่อนคลายและก็เป็นฮอร์โมนต้นทางที่จะเอาไปเป็นฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ทำให้เราหลับได้ดีขึ้น ซึ่งฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยมันสร้างจากในลำไส้และสร้างจากโปรไบโอติกนะ พอมันลำไส้เสียสมดุลการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนินไม่ค่อยดีนะครับทำให้มีแต่ฮอร์โมนเครียดฮอร์โมนเครียดของเราฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะหลั่งจากต่อมหมวกไต แต่ถ้าเกิดมันมีความแพนิคมีความกระตุ้นเอาตัวรอดมากๆเข้ามากๆเข้าอีต่อมหมวกไตมันเริ่มทำงานหนักเกินไปเริ่มล้า การหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะเริ่มออกมาน้อยลงออกมาไม่เป็นเวลานะ พอมันเริ่มเป็นภาวะแบบนี้มาครับครับ สมองของเราเนี่ยมันเริ่มเกิดการปั่นป่วนแล้วอีความสุขก็ไม่ค่อยมีอีสิ่งที่จะทำให้เรากระตุ้นมีชีวิตรอดก็ไม่มีมันเริ่มเกิดแล้วว่าเอ้ยฉันจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมวะนั่นคือภาวะซึมเศร้าเห็นไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยร่างกายเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันพัฒนาไปไปได้ไกลแค่ไหน ทุกอย่างเริ่มเกิดจากอาการทางลมเห็นไหมอาการทางลมไม่ว่าจะเป็นการพัดขึ้นการจุกแน่นทุกอย่างทำให้เราเกิดการวิตกกังวลอะไรต่างๆหรือว่ามีอาการหายใจไม่อิ่มมีอาการเสียดตัวไมเกรนอะไรต่างๆมันเกิดจากอาการทางลมมันเกิดจากปัญหาของระบบย่อยถ้าเกิดคุณไปหาหมอนะลองดูดิไล่มาอาการแต่ละอย่างคุณจะได้ยากินกี่ตัวครับ แต่ถ้าเกิดเรามองกลับมาที่พื้นฐาน ทุกอย่างมันเริ่มจากระบบย่อยฉะนั้น ถ้าคุณมาฟื้นฟูระบบย่อย ทุกอาการที่ว่ามาหายหมด และนี่คือประเด็นครับเพราะว่าการฟื้นฟูระบบย่อยเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการกินยาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนลำไส้แปรปรวนโรคกระเพาะหรือแม้แต่แพนิคซึมเศร้ามันไม่ได้เริ่มที่การกินยายามันทำหน้าที่ระงับอาการครับ ระงับอาการ แต่ทุกอย่างที่มันเป็นผลความทรมานของคุณเนี่ยมันคือผล ทุกอย่างมีเหตุปัจจัยมันถึงเกิดผล คุณเลือกแต่วิธีมักง่ายโดยการที่วิ่งหาแต่ของภายนอกหายากินน่ะแต่เหตุปัจจัยคุณยังทำอยู่คือคุณยังทำให้ระบบย่อยมันพังอยู่อะ โรคมันจะหายไหมล่ะ คุณจะต้องกินยาไปถึงแค่ไหนมันถึงจะหายอะกินยาอันนี้ไม่ได้ไม่หายเปลี่ยนหมอเปลี่ยนยาไปหาคนหาอาหารขายอาหารเสริมถามกันมั่วซั่วเลยหายไหมถามจริงในเมื่อมันตั้งคำถามว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วกินยาอะไรดีแต่คุณก็กินไม่หายสักทีอ่ะทำไมถึงยังเลือกใช้วิธีเดิม ผมถึงบอกไงว่าคลิปนี้มันเลือกคนดูเพราะถ้าเกิดคุณอยากจะหายจริงๆอ่ะคุณไปกินยาอะไรมามากมายแล้วอ่ะคุณจะต้องเริ่มเอ๊ะแล้ว และมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตั้งคำถามว่ากูทำอะไรกับร่างกายไว้ทำอะไรลงไปและฉันจะแก้ยังไงดีถ้าคุณเริ่มมีคำถามนี้นั่นแหละคุณมาถูกทางแล้วเพราะนั่นแหละมันจะเป็นความมุ่งมั่นที่ทำให้คุณต้องไปพัฒนาและไปปรับปรุงพฤติกรรมของเรา ในการฟื้นฟูระบบย่อยนะครับมันต้องเริ่มตั้งแต่การนอนการตื่นการกินการใช้ชีวิตรวมถึงการวางการการใช้สมดุลของร่างกายให้เหมาะสมด้วยอ่าเริ่มจากประเภทอาหารก่อนอย่างประเภทอาหารเนี่ย หลายคนที่เป็นอาการเหล่านี้ก็จะกลัวอาหารนะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยอาหารที่ผมลิสต์ไว้เนี่ยอาหารเหล่านี้คืออาหารที่ควรจะงดหรือเลี่ยงให้ได้มากที่สุดส่วนที่เหลือคุณกินได้ครับแต่ประเด็นสำคัญที่มันมากกว่าอาหารน่ะนะคืออาหารจริงอยู่ละเราต้องกินให้หลากหลายเนาะแต่ความสำคัญของของปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมบอกแล้วมันคือปัญหาของระบบย่อย ซึ่งระบบย่อยเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปากเลย ต่อให้คุณไปกลัวอาหารคุณไประแวงอาหารคุณไปหาอาหารให้ดีแค่ไหนแต่คุณละเลยการเคี้ยวครับ คุณเคี้ยวไม่ดี ระบบย่อยคุณพังตั้งแต่ต้นนะเพราะการย่อยเริ่มที่ปากครับในการบดเคี้ยวของเราอ่ะมันคือการย่อยแบบ physical บดเคี้ยวในน้ำลายของเราเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของน้ำย่อยนะน้ำลายของเรามีเอนไซม์อะไมเลสในการย่อยแป้งเนี่ยมันย่อยตั้งแต่ปากแล้วและถ้าเกิดคุณแค่ดุนดุนแล้วก็กลืนหรือเคี้ยวยังไม่แหลกแล้วก็กลืนเนี่ยพอมันลงไปที่ลำไส้เอ้ยลงไปที่กระเพาะครับกระเพาะของเราทำหน้าที่แค่บีบอัดเท่านั้นเองให้อาหารของเรามันคลุกเคล้ากับน้ำย่อยน้ำย่อยประกอบด้วยกรดกับเอนไซม์กรดของเราแค่ทำหน้าที่จากไอ้ของแข็งใหญ่ๆเนี่ยให้กลายเป็นเล็กลงให้กลายเป็นของเหลวเพื่อให้ของเหลวนั้นน่ะมันมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เอาเอนไซม์เข้ามาย่อยให้กลายเป็นสารอาหารอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดมันยังเคี้ยวไม่ดียังใหญ่อยู่อ่ะ มันก็ใช้เวลาในการบีบอัดคลุกเคล้ากับกรดนานขึ้นนานขึ้น แล้วยิ่งถ้าคุณทำพฤติกรรมอื่นๆที่มันทำลายระบบย่อยอ่ะ น้ำย่อยของคุณไม่มีคุณภาพมันก็ยิ่งใช้เวลานานขึ้นการย่อยก็ยิ่งไม่สมบูรณ์นั่นแหละฉะนั้นการย่อยเริ่มที่ปากนะครับ ทีนี้พฤติกรรมต่างๆที่อยากจะให้ปรับนะครับสำหรับทุกคนที่มีอาการเหล่านี้ผมรับรองเลยว่าคุณไปปรับแล้วอาการจะดีขึ้นแน่นอนอย่างแรกครับคนกลุ่มนี้ต้องกินมื้อเช้า เพราะระบบย่อยที่อ่อนกำลังอ่ะเลือดคุณจะน้อยพอเวลาเลือดคุณน้อยร่างกายมันจะแย่งเลือดกันระบบย่อยคุณจะอ่อนแอคุณจะมีอาการอ่อนเพลียง่ายคนกลุ่มนี้พอเวลาหลังอาหารมันจะเริ่มรู้สึกอาการง่วงเอ่อง่วงซึมง่ายนะครับเพราะเลือดมันไม่ค่อยพอใช่ไหมแต่ช่วงเวลาที่เลือดมันจะไปเลี้ยงระบบย่อยได้ดีที่สุดนะครับกำลังย่อยจะดีที่สุดคือช่วงมื้อเช้าฉะนั้นมื้อเช้าอ่ะคุณจะสักแต่รีบกินกินแต่ของอ่อนๆกินแต่แป้งกินแต่โจ๊กกินแต่น้ำเต้าหู้อะไรไม่ได้แล้ว มื้อเช้าระดมดีที่สุดเลยเน้นกลุ่มโปรตีนเน้นกลุ่มวิตามินแร่ธาตุและเน้นกลุ่มไฟเบอร์ที่ให้เน้นกินกลุ่มไฟเบอร์ตอนช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย พอเราเอาไฟเบอร์เข้าไปมันเหมือนเป็นแท้งน้ำไฟเบอร์ทำหน้าที่ในการที่จะคอยอุ้มน้ำเนาะพอมันเป็นแท้งน้ำเนี่ยแล้วเราดื่มน้ำในทั้งวันเราจะมีความชุ่มชื้นเก็บในทั้งวันนะครับแล้วมันจะเกิดลมเกิดแก๊สลดลงด้วยก็เน้นการกินมื้อเช้าให้ดีที่สุดในทางกลับกันครับมื้อเย็นกินให้น้อยและพยายามอย่ากินหลังฟ้ามืดเอาเต็มที่อ่ะพยายามอย่ากินหลังหนึ่งทุ่มหรือถ้าเกิดให้ดีคนที่ระบบย่อยอ่อนแอนะครับคุณต้องกินก่อนที่จะเข้านอนอ่ะอย่างน้อยสี่ชั่วโมงคราวนี้มาที่เรื่องปริมาณน้ำบ้างปริมาณน้ำก็สำคัญเพราะมันคอยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดความข้นหนืดของเลือด คนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอ่อนแอนะคุณต้องเสริมกำลังย่อยโดยการที่ต้องดื่มน้ำอุ่น จะบอกว่ากินน้ำอุณหภูมิปกติไม่ได้นะ และไอ้น้ำอุ่นเนี่ยความหมายของผมเนี่ยมันคือน้ำที่อุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกายหรือสูงกว่าหน่อยนึงฉะนั้นน้ำอุ่นในความหมายของผมเนี่ยคืออยู่ที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเนี่ยกำลังดีถ้าคุณอยู่ในที่เย็นอยู่ในห้องแอร์เนี่ยกินน้ำอุณหภูมิปกติมันก็คือน้ำเย็นไงฉะนั้นก็ต้องมาดื่มน้ำอุ่นหน่อยและปริมาณน้ำที่เพียงพอเนาะคือเอาน้ำหนักตัวเองคูณด้วยสี่สิบหารด้วย หนึ่งพัน แล้วพอมันได้น้ำในหน่วยลิตรมาแล้วเนี่ยเราเฉลี่ยดื่มทุกๆชั่วโมงเราก็จะได้รับน้ำที่เพียงพอและก็เป็นอีกทริคนึงนะครับก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงพยายามกินน้ำให้น้อยที่สุดนะแก้วสุดท้ายนะคือก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงในระหว่างมื้อพยายามอย่ากินน้ำกินน้ำให้น้อยถ้าเกิดจะกินซุปอุ่นๆอ่ะกินได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องดื่มเย็นๆในระหว่างมื้ออาหารพยายามหยุดพยายามงดแล้วมาดื่มน้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะหลังอาหารครึ่งชั่วโมงจะทำให้การย่อยดีขึ้นปรับเรื่องการกินแล้วนะครับในระหว่างวันน่ะมันเบรกขยับตัวยืดเหยียดบ้างเพื่อให้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดเพื่อให้กระตุ้นการเคลื่อนของลมคุณบอกว่าลมมันอั้นไม่เคลื่อนแต่คุณก็นั่งอยู่กับที่อ่ะเลือดลมมันจะเคลื่อนได้ยังไงเราฉะนั้นเบรกทุกๆสองชั่วโมงยืดเหยียดคอบ่าไหล่เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีบิดเอี้ยวตัวบ้างเพื่อให้เลือดมันไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆแล้วก็ให้ลมมันเคลื่อนนะครับถ้าใครมีอาการจุกแน่นมากๆนะหายาหอมมาดื่มเอายาหอมมาดื่มนะครับเบรกดื่มหนึ่งแก้วอุ่นๆแล้วก็ทำการหมุนไหล่แบบนี้ หมุนหายใจลึกๆช้าๆไม่ต้องกลั้นหายใจนะหมุนไปสักประมาณยี่สิบทีอะนะมันจะช่วยคลายอาการเกร็งตึงตรงนี้หมั่นทำลมก็จะค่อยๆออกออกออกมามันก็ทำให้อาการจุกแน่นจนทำให้เกิดอาการแพนิคใจสั่นหรือว่าหายใจไม่ออกมันลดลงและส่วนสำคัญมากเลยครับการที่เราจะกระตุ้นไฟย่อยนะครับนั่นก็คือการฝึกหายใจ การฝึกหายใจเนี่ยเวลาที่เรากระตุ้นไฟนะเหมือนเวลาเราจุดกองไฟอ่ะนะเราก็ต้องมีพัดมาพัดเพื่อให้ลมมันโหมเพื่อให้ไฟมันโหมใช่ไหมอันนี้เหมือนกันการฝึกหายใจให้ถูกต้องหายใจให้ลึกให้ช้าฝ่ายหายใจให้ดีเนี่ยมันมีสติกับการหายใจเนี่ยจะเป็นการช่วยกระตุ้นธาตุไฟและช่วยทำให้ร่างกายมันผ่อนคลายด้วยเพราะลมหายใจคือจุดจุดที่มันคอยย้ำเตือนว่าเรายังมีชีวิตอยู่ การที่คุณเคร่งเครียดกังวลเกร็งตึงไปอยู่กับสิ่งภายนอกมากเกินไปคุณมักจะลืมหายใจแล้วพอคุณลืมหายใจร่างกายขาดออกซิเจนเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแพนิคมันก็จะมาอยู่เรื่อยๆร่างกายก็จะเกร็งตึงลมมันก็จะยิ่งไม่ค่อยเคลื่อนไง ฉะนั้น เบรกนะครับหมั่นมีสติแล้วกลับมาหายใจนอกจากหายใจแล้วก็กระตุ้นธาตุไฟด้วยการใช้ร่างกายบ้าง คนกลุ่มนี้ที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนนะครับมีปัญหาเรื่องลมมีปัญหาเรื่องแพนิคอะไรก็แล้วแต่คือปัญหาของไฟที่หย่อนนะ ไปเติมไฟด้วยการออกกำลังกายโดยการ cardio ครับการ cardio คือออกกำลังกายที่แบบ อ่ะเบาๆนะครับอัตราการเต้นของหัวใจประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้นะแต่ว่าให้ต่อเนื่อง อย่างเช่นถ้าเกิดบางคนเนี่ยบางคนแค่เดินอ่ะเดินอัตราการเต้นหัวใจก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบละ นะคุณก็เดินอย่างเงี้ยแหละ สังเกตดูอ่ะถ้าเกิดใครไม่มีพวกนาฬิกาจับพวก heart rate นะครับ สังเกตดูว่าคุณเดินแล้วคุณยังพอพูดได้ไม่เหนื่อยมากนะเดินประมาณอย่างเงี้ยแต่เดินให้ต่อเนื่อง อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงต่อวันและทุกวัน ไม่ต้องสนใจครับว่าต้องเดิน หมื่นเก้าพัน สองต้องเดิน หมื่นเก้าพัน แปดพันเก้าร้อย อะไรแล้วแต่เราเอาเอาเท่านี้ก่อน จับวันละครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่นะครับ เพื่อให้ หัวใจกับปอดมันทำงานสัมพันธ์กัน นะเวลาหัวใจกับปอดทำงานสำคัญปันทำงานสัมพันธ์กันแล้วมีมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อไฟมันจะมา และระบบย่อยมันจะเริ่มดีมันไม่ใช่แค่ระบบย่อยการขับถ่ายลำไส้มันก็จะดีด้วยและอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยระบบย่อยได้โดยที่คุณคาดไม่ถึงนั่นคือการนอนครับ และที่สำคัญคือการใช้ ชีวิตกิจกรรมก่อนนอนก็สำคัญกับระบบย่อย ก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่ะหยุดเล่นมือถือกันได้แล้ว หยุดใช้สมองกันได้แล้ว ถ้าเกิดเราแบบอยากหากิจกรรมทำก่อนนอนเพื่อให้ผ่อนคลายนะครับโยคะไล่ลมไป search ดูเลยมีเยอะแยะโยคะไล่ลมฝึกหายใจแบบวิมฮอฟผมมีทำคลิปไว้อยู่ใน playlist เอ่อเรื่องแก้ panic ในหน้าช่องไปดูซะนะครับเอ่อไป จะอ่านหนังสือก็ได้จะฟังคลื่นเสียงฝึกนั่งสมาธิอะไรก็ได้ ผ่อนคลายลงผ่อนคลายร่างกายเพราะร่างกายตามธรรมชาติเนี่ยช่วงเช้ามันคือช่วงเวลาของการรับเข้ารับพลังงานรับเรื่องต่างๆมันต้องรับ ต้องไปใช้ energy อะไรต่างๆใช่ไหมแต่พอช่วงกลางคืนมันเป็นช่วงเวลาของการปล่อยออกทั้งการรีแลกซ์ผ่อนคลายร่างกายรวมไปถึงมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องปล่อยของเสียขับของเสียแล้วฉะนั้นผมถึงบอกว่าช่วงเย็นให้กินให้น้อยไงเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ขับของเสียร่างกายไม่ต้องการสารอาหารแล้ว เราก็พยายามอย่าไปทำกิจกรรมที่มันรับเข้ามามากเกินไปพยายามนอนให้ได้ก่อนห้าทุ่มนะ นอนให้ได้ก่อนห้าทุ่มนี่คือห้าทุ่มนี่คือหลับลึกแล้วนะห้าทุ่มนี่คือหลับลึกแล้วนะครับ ก็จะถ้าเกิดคนหลับยากหน่อยคุณอาจจะสตาร์ทนอนตั้งแต่สี่ทุ่มก็ได้หรือจะสตาร์ทนอนตั้งแต่สามทุ่มก็ได้แล้วแต่เลยแต่ห้าทุ่มต้องหลับลึกแล้วเพราะว่าช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีสามเป็นช่วงเวลาที่ขับพิษของตับ ถ้าเกิดตับถ้าเกิดเราไม่นอนช่วงนี้ตับจะร้อนตับมีความสำคัญต่อการผลิตเอนไซม์ต่อการย่อยต่อการจ่ายพลังงานถ้าเรานอนดึกมากบ่อยๆการจ่ายพลังงานในร่างกายจะแย่ลงเส้นลมปราณตับจะติดขัดคุณจะมีปัญหาเรื่องสายตาเรื่องความทรงจำเรื่องความเรื่องความเอ่อเรื่องเรื่องการควบคุมอารมณ์เรื่องการใช้สติเรื่องประจำเดือนเรื่องมดลูกรังไข่เรื่องการขับปัสสาวะเรื่องของต่อมลูกหมากมีหมดเลยเพราะว่าต้นลมปราณมันมาจากตับหมดเลยมันไปสะท้อนหมดถ้าเกิดอยากจะหายจากอาการเหล่านี้รวมถึงระบบย่อยด้วยต้องนอนให้เร็วครับและอย่าลืมไปโดนแดดให้ได้ทุกวันนะ แดดคือ มนุษย์เราอ่ะมันมันเกิดมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของระบบสุริยะ นะฉะนั้นแดดมีส่วนสำคัญต่อชีวิตไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลกใดๆก็ตามรวมถึงมนุษย์เราด้วยไปโดนแดดให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าแดดบ้านเรามันก็ ร้อนมากอะเนาะก็ พยายามไปโดนแดดเช้าโดนแดดเย็นก็ได้อย่างน้อยวันละสามสิบนาทีเนี่ย ไปปรับตามนี้ครับไปปรับตามนี้ แล้วต่อให้คุณจะกินยาอยู่หรือไม่กินยาหรือจะใช้อะไรช่วยก็ตามนะคุณสามารถทำร่วมได้กับการทำอย่างนี้เลย แล้วถ้าเกิดคุณทำอย่างที่ผมบอกให้ได้จริงจังนะครับนี่คือจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้กินยาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะยาปรับสมดุลลำไส้แก้ลำไส้แปรปรวนอะไรต่างๆแพนิคอะไรเนี่ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้กิน เพราะไอ้ที่ผ่านมาคือคุณกินแต่ยาคุณหาวิ่งหาแต่วิธีการแก้ปลายทางแต่ต้นทางคุณไม่เคยได้แก้เลย จำไว้นะครับชีวิตมนุษย์อะหลายๆอย่างอะ เรามักจะมักง่ายในการแก้ปัญหา เป็นอะไรนิดนึงอะเราวิ่งหายาเราวิ่งหาหมอเราวิ่งหาคำตอบจากสิ่งภายนอกอะ ทางที่จริงๆแล้วอะคำตอบของคำถามอะมันเกิดจากการที่คุณต้องหยุด คุณต้องหยุดดูก่อนว่าคุณทำระยำตำบอลอะไรกับร่างกายไว้คุณต้องหยุดมาดูเพื่อที่จะเจอคำตอบที่แท้จริง พอคุณเจอคำตอบที่แท้จริงแล้วอะไรที่มันช่วยทำให้บรรเทาเบาบางและทำให้หายได้เร็วขึ้น นั่นคือยามันคุณถึงค่อยจะไปเลือกใช้ยาและใช้บริการทางการแพทย์ แต่ตราบใดถ้าเกิดคุณพยายามจะไปหลับหูหลับตาหายากินไปโพสต์ไปไป search หาอาการเหล่านั้นเหล่านี้ไปคอมเมนต์ต่างๆว่ากินยาอะไรดีคะนู่นนี่อย่าหวังว่าจะหายเลยครับเพราะตราบใดที่มีเหตุปัจจัยผลมันเกิดขึ้นมาเสมอ ผมถือว่าคลิปนี้แพงมากเลยนะแล้วก็มาให้กันฟรีๆนะครับคลิปนี้ไม่มีการขายของไม่ต้องกลัว แล้วหวังว่าคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะ คุณไปปรับพฤติกรรมสักทีนะครับ และหวังว่าครั้งต่อไปที่เรามาเจอกัน ผมจะเจอคอมเมนต์ของทุกคนที่บอกว่าไปปรับตามแล้วอาการดีขึ้นยังไงบ้าง ผมอยากเห็นคอมเมนต์อย่างนั้นนะครับ ส่วนใครที่เคยได้รับคำปรึกษาไปแล้ว อาการเป็นยังไงบ้าง ลองมาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆที่เขาดูคลิปอยู่เนี่ย ให้ได้ทราบกันหน่อยว่าไอ้สิ่งที่ผมแนะนำไปมันทำมันเกิดผลได้จริงไหมอาการดีขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครจะดูจบหรือเปล่านะ เพราะคลิปยาวเหลือเกินเนาะ ใครดูจบก็ลองรายงานตัวกันหน่อยนะ